อย่าให้คำพูดของคนอื่น ปล้นศรัทธาในตัวเองไป สวัสดีเพื่อนๆที่ตั้งใจเข้ามาฟังนะคะ วันนี้เรามาคุยกันแบบเพื่อน แบบพี่ แบบน้อง แบบผู้หญิงกับผู้หญิง หรือแม้แต่กับคนที่กำลังรู้สึกเหนื่อยใจ เพราะฉันเชื่อว่าทุกคนเคยมีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ที่เราเดินออกจากบ้านมาด้วยความมั่นใจ แต่กลับต้องสะดุดเพราะคำพูดของใครบางคน เคยไหมคะ แค่ประโยคเดียวของใครบางคน กลับกลายเป็นเงาที่คอยตามหลอกหลอนเราไปทั้งวัน ทั้งเดือน หรือบางทีทั้งปี วันนี้เราเลยอยากจะพูดกันเรื่องนี้ อย่าให้คำพูดของคนอื่น ปล้นศรัทธาในตัวเองไปคำพูดของคนอื่น มันมีพลังได้ยังไงคำพูดมันไม่มีมือไม่มีเท้า แต่กลับผลักเราให้ล้มได้คำพูดไม่ใช่มีด แต่บางคำก็บาดใจได้ลึกกว่ามีดจริงๆ คนบางคนไม่รู้หรอกว่าคำพูดของเขามันกลายเป็นบาดแผลในใจเรา และที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ บางครั้งคนที่พูดคือคนใกล้ตัว พ่อ แม่ แฟน เพื่อน ครู หัวหน้า คนที่เรารัก คนที่เรานับถือ และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่มันเจ็บกว่าเดิมคำพูดแค่คำเดียวที่บอกว่า แกจะทำได้เหรอ หรือคุณแบบนี้จะใส่ชุดนี้จริงดิ มันทำให้หลายคนถอดใจจากความฝัน หันหลังให้ตัวเอง และเริ่มไม่กล้ามองกระจกด้วยความภูมิใจ จุดที่เราเริ่มปล่อยให้เขาปล้น เราอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่า เมื่อไหร่ที่เรายกศรัทธาในตัวเองให้เขาไป มันเริ่มจากการที่เราเริ่มเชื่อเสียงคนอื่นมากกว่าเสียงข้างในตัวเอง จากความฝันเล็กๆที่เคยมี เราเริ่มถามว่า เราทำได้ไหมวะ จากความมั่นใจเล็กๆที่เคยพอใจในรูปร่าง หน้าตา เสียงหรือผลงานของตัวเอง กลายเป็น เราควรเปลี่ยนแปลงไหม เพราะเขาว่ามาแบบนั้น เราเลยอยากให้เพื่อนทุกคนหยุดสักครู่ แล้วถามใจตัวเองว่า ตอนนี้เรายังศรัทธาในตัวเองอยู่ไหม หรือปล่อยให้ใครก็ไม่รู้มาเป็นคนชี้ว่าเราดีพอหรือเปล่า ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น บางครั้งคนที่พูดทำร้ายเรา ไม่ได้พูดเพราะเราไม่ดี แต่พูดเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คนที่บั่นทอนคนอื่นตลอดเวลา มักเป็นคนที่ไม่มีพื้นที่ของความสุขในหัวใจตัวเอง เขาเลยต้องลดคุณค่าคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า หรือบางครั้ง เขาอาจแค่ไม่รู้ว่าเรากำลังพยายามอยู่แค่ไหน เพราะงั้นเราควรหยุดเอาคำพูดของคนที่ไม่เข้าใจเรา มาเป็นมาตรวัดชีวิตของเรา พูดกับตัวเองใหม่ วันนี้เราขอให้เพื่อนทุกคนหัดพูดกับตัวเองใหม่ ฉันไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็ไม่เคยยอมแพ้ ฉันอาจยังไม่ถึงเป้าหมาย แต่ฉันก็เดินมาถึงตรงนี้ด้วยตัวเอง ฉันไม่ใช่ภาพในอุดมคติของใคร แต่ฉันคือของจริงที่ใช้หัวใจล้วนๆสร้างขึ้นมา เสียงภายนอกอาจดังกว่า แต่เสียงข้างในต้องชัดกว่า ศรัทธาในตัวเองไม่ใช่ของที่คนอื่นให้เราได้ มันต้องมาจากการที่เรามองตัวเองอย่างเข้าใจ ให้อภัยตัวเองอย่างอ่อนโยน และภูมิใจในทุกก้าวเล็กๆ ที่เราทำมา ถ้ามีคนพูดอีก เราควรทำยังไง จำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า ทุกครั้งที่มีใครพูดให้คุณรู้สึกแย่ คุณมีสิทธิ์ไม่ต้องเชื่อ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกใจทุกคน แต่เราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเราในแบบที่เราเลือกได้ คำแนะนำที่ดีก็ควรรับไว้ คำเตือนที่หวังดีก็เก็บไว้คิด แต่คำเหยียดหยาม คำกดทับ คำอิจฉา คำตัดสิน เรามีสิทธิ์โยนมันทิ้งไปได้เลย และจำไว้อีกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ เพราะคนที่รักคุณจริง เขาจะไม่พูดให้คุณหมดศรัทธาในตัวเอง เราแค่อยากบอกว่า คุณไม่ผิดเลยที่รู้สึกแย่เพราะคำพูดของใครบางคน แต่คุณจะผิดต่อตัวเอง ถ้าวันนี้คุณปล่อยให้มันลบความศรัทธาในตัวคุณ ชีวิตเรา เราเป็นคนเดียวที่ต้องอยู่กับมันทุกวัน เพราะงั้น อย่าปล่อยให้เสียงภายนอกมาดังกว่าเสียงข้างใน กลับมารักตัวเอง กลับมาเชื่อในตัวเอง เพราะต่อให้ใครพูดอะไร คุณคือคนเดียวที่รู้ว่าตัวคุณผ่านอะไรมาบ้าง อย่าลืมนะคะ อย่าให้คำพูดของคนอื่นปล้นศรัทธาในตัวเองไป เพราะความศรัทธานั้น มันคือของขวัญล้ำค่าที่คุณสร้างขึ้นเองกับมือ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ